ไหมฮะ
ได้ค่ะ
นะ ยายโมดมาดูนี่พามาดู วันนี้มาปั่นจักรยานเที่ยวนะฮะเลยพามาดู Dahon
turn นี้ไหม
turn ก็มี Dahon เอามา
เอาจักรยานมา turn ไหม
turn เลยเนี่ยเอาจักรยานเนี่ย เปลี่ยนเลย
น่ารัก
ฮะ อันนี้มิ้นฮะ10 ศอก14 นิ้ว ฮะ
โอ้เนี่ยเบาไว้ไปแล้วทีนี้
นี่ Dahon ฮะ ครูต้องอยากได้จักรยานแปลกๆแน่เลยนี่ป้าแล้วเห็นฮะ
สวยดี มันสามารถเหลือล้อเดียวใช่ไหมที่พับอยู่
ได้เข็นนะเข็นขึ้นรถไฟฟ้า
เห็นเออใช่ใช่
ฮะ12,900ครับ
น่ารักอ่ะ
มิ้นใช่สเปคมันสูงคันนี้ใช่
ขี่ดีไหมพี่
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยตามพวกล้อ Dahon 20มาเลย
สบายสบายเลยเหรอ
สบายสบายลองยกดูสิ แล้วจะรู้
คล้ายๆเรโนเลยนะพี่
<laughs> ใช่ใช่ ประมาณนั้นเลยนี่ฮะเขามีรถไฟฟ้าด้วยนะที่นี่นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกซอยรามคำแหงเท่าไหร่นะฮะ
164แยก7ค่ะ
164 แยก 7เนาะ
ใช่
นี่นะฮะมีจักรยานสวยๆเยอะแยะเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่โปรโมทให้ด้วย
นี่นะฮะใครอยากมา ดูได้เลยเนาะ นี่เนี่ยพาคุณมาจากฝั่งนนท์เลยนะนนทบุรีมาปั่นจักรยานเที่ยวสักฝั่งนี้เลยนะ
อืม
นี่นะฮะตรงนี้ Dahon เรียงเป็นตับเลยนะใครที่สนใจ Dahon นะ
ถ่ายรูปได้ไหมพี่
ฮะ ได้ครับตามสบายเลยเป็นมือสองนะฮะพวกนี้มือสองจากญี่ปุ่นนะ
หมายถึงไงตัวนี้เหรอ
ไม่คันนี้พวกนี้เนี่ย นะรูทไงก็ใช่เนี่ยคันเนี้ยก็ Dahon รูทไงรุ่นเดียวกัน เซิร์ฟอ๋อนี่ไม่ใช่ SUV เซิร์ฟไม่ใช่รูทคัน
เอานี่เป็นเซิร์ฟ
นู่นรูทข้างในเนี่ย
ข้างไหน
นั่นน่ะแต่นั้น มีรูทเล็ก
Dahon นี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างฮะ
Dahon ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 4,900 ขึ้นไปค่ะพี่แล้วแต่รุ่น
โอ้ 4,900 กว่าบาทเองเหรอ นะ
4,900 ก็จะเป็นเมโทรค่ะ
โอ้โอเคเลยเนาะถือว่าไม่แพงมากนะ ไม่แพงเลยแหละถือว่าถูกเลย 4,000 กว่าบาท Dahon เนี่ย
แต่อันนี้ก็เบานะ
ฮะ เอ้ยใจโอ้รถทับใจแอนนะใจแอนเท่าไหร่ฮะเนี่ย
12,800
12,800เนี่ย
จากของแพงไง
เป็นไง จับของแพงเป็นไงสวยไหมสวยนะดูแฮนด์ดิ
แต่แฮนด์เสือหมอบเหมือนแฮนด์เสือหมอบเลยไม่ใช่แฮนด์
แฮนด์ ไม่ใช่หมอบแล้วเป็นแฮนด์นั้นแล้วอะ ครับแล้วดูเกียร์ดิ เคแล้วปลดเร็วหน้าหลัง ฮะเป็นไงครู ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ
มาจากไหนกันคะพี่
ฮะ
มาจากไหนกันคะ
มาจากคลองกลุ่ม นู่นเลยออก มาตลาดน้ำเนี่ย ตลาดน้ำขวัญเรียมแล้วก็เลาะมาเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปต่อนู่นเดี๋ยวจะไปทับช้างไป ประเวศบุรีลม
เออเห็นแล้วเหนื่อยแทนพี่
วันทัด
เห็นแล้วเหนื่อยแทนโอ๊ย
เห็นอากาศแล้วเหนื่อยแทน
แต่จักรยานนี้สบายนะ
ถ้าหยุดแล้วร้อนแต่ถ้าไม่หยุดเลยสบาย
เนี่ยครูสไตล์ครูชอบอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นมา มินิเวโล บูโน่
คันนี้ตั้งเอาคันนี้ต่อ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นแบบชาร์จแบต ชาร์จแบตแล้วก็บิดได้ ช่วยปั่นด้วย สามระบบ
เนี่ย ปักหมุดไว้นะครู อยากได้ค่อยมาดู
ฮะ
วันนี้หิ้วไปไม่ได้ นี่สีแดงนี่ก็สวยนะเอาไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรใส่นะ ใส่ล้อเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ สวย
นี่เอาไว้ให้พี่ฮัทเลย
รถแปลกๆนะครูต้องชอบรถเฟรมอย่างเงี้ย
เอาไว้ให้พี่ฮัทเลย
Birdy ขาตะเกียบ
Birdy ก็มีนะข้างบนนู่นไง Birdy เท่าไหร่ครับเนี่ย
Birdy จะอยู่อันนี้น่าจะหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทโอ้หมื่นกว่าบาทเองเหรอ
แต่มี9,900ด้วยนะคะ
Birdy เนี่ยนะ
ใช่ค่ะสีขาวคันนั้น
โหได้เหรอ
จานสวยบอก
Birdy 9,900เหรอแต่ขอดูหน่อยสิคันไหน
เนี่ยคันนู้นนะคะ9,900
โห ผมเจอแต่20,000 30,000คันเนี้ยนะ
นี่ไงคันขาวคันสีเดียวกันเลยสีเดียวกัน
นี่นะฮะถูกนะ
9,900
9,900พับขาไก่พับได้ปกติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่ โอ้ถูกมากเนี่ย รถ RM Birdy เนี่ยอย่างต่ำๆต้องมี10,000 20,000แล้วนะ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าก็เถอะนะ ไฟเว นี่
ดูที่มีเล็กวอตันไหม
อเล็กมอตัน <laughs> อ้าวต้องถ้ามีคงต้องแขวนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้ที่โชว์ข้างหน้าก็ล้อเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นรถพรีเมียมพี่
ใช่ อ๋อที่ในห้องใช่ไหมฮะอ๋อมีรถพรีเมียมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้จะอยู่2-3 หมื่น
2-3 หมื่น
เป็นไทเทเนียมค่ะเข้าข้างหน้า
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห ขอดูได้ไหมฮะขอชมหน่อยได้ป่ะ ไหน ตาดีนะน่ะ
นี่ไง มีแบบวันทัช เปิดประตู
เขาปิดอยู่
ไม่ได้รถ อะไร
14 นิ้วเนาะสวยนะ
โอ้ย
ผมมีไฟด้วยไอ้ล้อเล็กข้างหน้า
นี่รถอะไรพรีเมียม
สี
ก็คือราคาสูงหน่อยเขาจะ
นึกว่ารถยนต์ในสตาร์เนี่ย รถอะไรอะ
ไหนเรโน
เลโน
ยี่ห้อเรโน
มันอ่านว่าเรโน
โอ้พานาโซนิก
หลอดไฟ
คือ20,000 กว่าบาทเลยฮะ
ม
โอ้สวยีเนาะ
ตั้งแต่หมื่นกว่าจนถึง35,000
โอ้โห พานาโซนิกเนาะโอ้โหคันนี้สวย
พานาโซนิก
ไหนครูนู่นบอมตันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บอมตันเท่าไหร่เนี่ย 40,000
45,800ค่ะ
เป็นแหม่มเนาะไม่ใช่หมวย
ใช่ค่ะ เป็นแหม่มแท้จากอังกฤษค่ะอันนั้น
โอ้โหเนี่ยบอมตันสนใจไหม
ฮะ
บอมตันแหม่มอังกฤษแท้เลย
อ๋อบลอมตันเหรอ
4,000 กว่าบาทเอง
หืม
<laughs> เติมศูนย์อีกตัว อ๋อมีรถไฟฟ้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือติดเองนะหรือว่ามาอย่างนี้
มาอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเราอาจจะมาเปลี่ยนแบตถ้าเกิดว่าแบตมันใช้การไม่ได้
อ๋อ รถไฟฟ้านี่ตกเท่าไหร่มาฮะ
โน
รถไฟฟ้านี่ก็มีตั้งแต่5-6 พันขึ้นไปเลยค่ะ
พวกจักรยานพับไฟฟ้าเนาะโอเคนะ
อ๋อจักรยานไฟฟ้า
ไปจนถึงหมื่นกว่า
วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ฮะ
ระยะทางไม่เกิน10 โลค่ะ
ไม่เกิน10 โลพวกนี้เนาะความเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วแต่คันค่ะมันอยู่ที่กล่องแบตเพราะว่าถ้าแบตมันลูกใหญ่เนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ10-20 โลอยู่ค่ะถ้าเกิดว่าลูกเล็กๆพวกนั้นก็จะใส่แบตได้เล็ก
นี่นะ
ข้างหน้าเห็นไฟข้างหน้านี่โอ้ย
นี่นะ
จักรยานไฟฟ้า
นี่ผมถ่ายไปผมลง YouTube ได้ปะ
โอ้ได้เลยค่ะยินดีขอบคุณมากค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะขอบคุณมากนะครับเนี่ยครับเจ้าของใจดีมาก
จักรยานล้าง
<laughs> ขอบคุณครับพอดีมาปั่นจักรยานเที่ยวกันนะฮะผ่านมาก็เลยพาคุณครูพาเพื่อนๆมาชม
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะชื่อร้าน
ฮะ
TOP Bike นะคะ
ท็อปไบค์เนาะ
นี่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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปัก location ไว้ให้นะฮะ
อ๋อขอบคุณมาก
นี่นี่นี่
นี่นะ
ค่ะ
ถ่ายเลย
นี่นะ TOP Bike นะฮะมีเบอร์โทรให้เรียบ add ไลน์นี่นะฮะท็อปไบค์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ถ่ายก้มลงหน่อยมันเงาเป็นเงา
นี่นะฮะ แล้วก็เบอร์โทรนะ087 756 22โอ้โหเลข2เยอะจัง
นี่ด้วยนี่ด้วย
โอ้โหสุดยอด นะ
ค่ะ
เอาวะ
อ๋อนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
ตรงนี้นะฮะ
อันนั้นโทรได้นะคะ
เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
มาทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ
ค่ะ
แล้วสงกรานต์ปิดไหมฮะเนี่ย
ได้ไหม
ไม่ปิดค่ะ
ไม่ปิดเนาะ อ่ะเผื่อสมาชิกสนใจนะ
นี่นี่นี่ถ่าย
เนี่ยจักรยานญี่ปุ่นมือสองนะฮะจักรยานไฟฟ้าก็มี from Japan นะ
5 6
0877 756 2222นะฮะตรงนี้จักรยาน touring มีหมดเลยนะฮะเป็นมือสองนะจากญี่ปุ่น
2 2 2 2
วันนี้ผ่านมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาชมรถนะฮะจะมา
ค่ะ
ดูรถนะฮะ
ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปก่อนเสือหมอบก็มีเนาะแขวนอยู่ตรงนู้นสวยๆเยอะแยะเลย ไปกันต่อ แม่เอา Dahon แรกซะเลยดีไหม
เปลี่ยนเป็นคันข้างในอะนะ
ใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนเป็นบอมตันไหมเอา4คันนี้ไปแลกเขาเลย นะ4คันนี้แลกบอมตันคันหนึ่งได้ไหมฮะ <laughs> 4คันนี้แลกบอมตันได้ป่ะ
ต้องร่วมกัน
ได้เลย <laughs> ไปวิว ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ